ครับนี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วส่วนนี้ก็มันก็ให้เราลงทะเบียนนั่นเองนะครับ ลงทะเบียนเพื่อเป็นสมาชิกเผื่อบริษัท Oracle เนี่ยอาจจะส่งข่าวสารมานะครับ ว่ามีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นกับ บริษัทของเขาหรือวงการซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องในเบื้องต้นนี่เราก็ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นของการติดตั้ง ภาษา Java นะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากเป็นกังวลก็สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือเมื่อเวลาคุณติดตั้งแล้วเนี่ย เวลาไปรันโปรแกรมเนี่ยสิ่งที่มีปัญหา ตรงนี้เป็นเทคนิคนิดหนึ่งเวลาเรารันโปรแกรมนะครับ เวลาเรารันโปรแกรมเนี่ย เราจะมารันที่ตัว นะครับ คลิกที่ Windows นะครับ แล้วก็ตรงรันนะครับ คุณเคยเข้า Command Line ไหมพิมพ์คำว่า cmd อะครับ จะเข้ามาสู่หน้าตาของโหมด เขาเรียกว่า Text Mode Console อ่ะเขาเรียกว่า Console นะครับ เพราะฉะนั้น โปรแกรมภาษา Java กี้คุณเห็นไหมครับว่าติดตั้งอยู่ที่ตัว Drive C Program Files ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้มันสามารถรันโปรแกรมเนี่ยหรือ compile ได้ทุกๆที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงโฟลเดอร์ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่เห็นเครื่องผมเนี่ยเวลาผมเข้าคอนโซลเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเครื่องผมจะมาอยู่ที่ Drive C โฟลเดอร์ชื่อว่า user แล้วก็ Fujitsu ถูกไหมครับ นั้นแต่โปรแกรมภาษา Java ตัวของมันเองอยู่ที่ Drive C Program Files นะครับ ต้องเซตอีกนิดนึงสำหรับคนที่ใช้ Windows 7 นะครับ เมื่อคุณติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะต้องไปดังนี้นะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ไปที่ Drive C ไปที่ Program Files เมื่อลงเสร็จแล้วจะมีโฟลเดอร์ชื่อว่าอะไรครับ Java นะครับ แล้วไปที่นี่ครับ JDK 1.6 นะครับ แล้วมาที่อะไรครับ bin คลิกขวาสักตัวหนึ่งครับ Java ที่เราใช้เนี่ยเป็น Java C ตัวนี้ครับ คลิกขวาแล้วมาที่ Property นะครับ เพื่ออะไรครับ คลิกขวาที่ไฟล์ใดก็ได้นะครับ เพราะผมต้องการ location ของไฟล์ในนี้ครับ ก็คือเนี่ยครับ สิ่งที่บอกมันก็คือ C colon ใช่ไหมครับ Program Files Java แล้วก็อะไรครับ Java Develop Kit แล้วก็ตัว bin คือ ถ้าเราไม่เข้ามาในนี้เราต้องมานั่งจำใช่ไหมครับ เข้ามานั่งจำแล้วก็ต้องคีย์ให้ตรง เพราะนั้นเราเข้ามาตรงนี้ เอาสักไฟล์แล้วก็คลิกขวาแล้วเราก็ Copy ตรงนี้ไป นะครับ Copy ตรงนี้ไปเพื่อจะให้เห็นเส้นทางว่าภาษา Java มันอยู่ตรงไหน แล้วก็ มันจะได้รัน หรือ compile ได้ทุกที่ในตัวเครื่องนะครับ ใช้วิธี Copy ทำไงครับ มาที่ต้นใช่ไหมครับ กดอะไรครับ กดปุ่มเมาส์ ซ้ายหรือขวา ซ้ายค้างไว้แล้วก็ไฮไลท์ใช่ไหมครับ แล้วก็ลากแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ แล้วก็โอเค ปิดมันไป แล้วมาที่ไหนครับ มาที่นี่ครับ คลิกขวานะครับที่คอมพิวเตอร์นะครับ Property เลือก Property นะครับ แล้วไปที่ Advanced นะครับ System Setting นะครับ Advanced System Setting มันจะขึ้นหน้าเนี้ยครับ System Property คุณมาที่แท็บเมนูมันมีคำว่า Computer Name Hardware คุณมาที่แท็บเมนู Advanced ตัวนี้ครับ มาที่ Environment Variable ตัวนี้ครับ จริง ๆ แล้วผมเซตไว้แล้ว แต่จริงๆ ถ้าเป็นเครื่องของคุณเนี่ย ถ้าเกิดเพิ่งติดตั้งภาษา Java ใหม่ๆเนี่ยบรรทัดนี้จะไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลบให้ก็ได้เนี่ย บรรทัดเนี้ยจะไม่มี จะมีแค่นี้ใช่ไหมครับ จะมีแค่นี้ปั๊บ สิ่งที่คุณต้องไปทำเพิ่มเติมก็คือ คุณจะต้อง new ครับ อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ก่อน cancel ก่อนนะครับ ก็คือเมื่อคุณมาที่ My Computer นะครับไปที่ไหนจำได้ไหมเอ่ย Property แล้วมา Advanced System Setting ใช่ไหมครับ มาที่แท็บเมนู Advanced แล้วคุณก็มา Environment Variable ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องคุณเนี่ยมันจะมีแค่นี้ใช่ไหมครับ คุณก็ new ตัวนี้ขึ้นมานะครับ variable name พิมพ์คำว่า path อ่านว่าอะไรครับ Path variable value ก็คือไอ้กี้เนี้ยที่เรา copy มาคืออะไรครับ เนี่ยครับ variable value ก็คือเส้นทางที่มันจะบอกว่าตัว compile ภาษา Java หรือเครื่องมือที่พัฒนาเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหน เพื่อเมื่อเรากำหนดเส้นทางนี้มันจะทำให้เราอะไรครับ สามารถที่จะรันหรือ compile ภาษา Java ณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งก็ได้ มิฉะนั้นแล้วคุณจะต้องมาเอาไฟล์ตรงนี้มารันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะครับ ซึ่งยุ่งยากนะครับ เสร็จแล้วคุณก็กดโอเค กดโอเค แล้วก็โอเค แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านคุณก็restart เครื่องหนหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันอัปเดตตัวที่เราเพิ่งเซตเข้าไปนะครับ แต่อยู่ที่นี่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเสร็จแล้วคุณเซตนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณจะต้อง restart เครื่องหนหนึ่งนะครับ นี่คือขั้นตอนลงโปรแกรมภาษา Java ถ้าเกิด ทีนี้เรามาดูนะครับ ถ้าคุณลงแล้ว แล้วลองเขียนภาษา Java เนี่ยครั้งแรกนะครับ มันจะอย่างนี้นะครับ มี Java เนี่ยมันจะต้องมี draft ก็คือตัวที่เรียกว่า source code นะครับ นามสกุลมันจะเป็น .java นะครับ นามสกุลมันเป็น .java แล้วก็ตัว class file เนี่ย เมื่อ compile เสร็จเนี่ยมันจะได้ class .class ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอา .class เนี่ยไปรันนะครับ ไปทำงานนะครับ นั้นสิ่งหนึ่งที่โปรแกรมที่ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าสู่โปรแกรมนี้ก็คือคุณจะต้องหา editor ตัวที่เก่งๆหน่อยที่ไม่ใช่ Notepad อ่ะ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือทำไงครับ ไปที่อะไรครับ www.
google.co.th หรือ .com ก็ได้ คีย์คำว่าอะไรครับ dow นะครับ nload ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดตัวนี้ครับที่แนะนำ Notepad นะครับ Notepad++ ตัวนี้จะเก่งกว่า Notepad ของ Windows ที่ติดตั้งมานะครับ ก็ใช้ตัวนี้กันเป็นฟรีซอฟต์แวร์นะครับ คลิก Google เสร็จดาวน์โหลด Notepad++ Enter ก็คือเนี่ยครับ เป็นดาวน์โหลด 5.92 นะครับ ก็เป็นไงครับ คุณก็ดาวน์โหลดอะไรครับ มันมีดาวน์โหลด all version แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องการอะไรครับ current version ก็คือเวอร์ชันปัจจุบันใช่ไหมคำว่าดาวน์โหลด the current version ก็คือเวอร์ชันที่เป็นปัจจุบันเนี้ยนะครับ คุณก็เลือกตัวนี้ครับ แล้วยังไงครับ มันก็จะขึ้นอะไรครับ ตัว installer ตัว zip อันนี้ต้องไปแตกไฟล์ทีใช่ไหมครับ คุณก็เลือกตัวที่ติดตั้งเลยนะครับ ตัวแรก installer แล้วก็เหมือนกันนะครับ คุณจะ run หรือจะ save ไว้ติดตั้งภายหลัง ในที่นี้ผมขอ run เลยแล้วกันนะครับ ก็ตอบอะไรครับ yes ทำไมครับ โอเค เป็นไงครับ next ได้ไงครับ ยอมรับข้อตกลง I agree แล้วก็ไปทางที่คุณจะไปติดตั้งก็อยู่ใน C Program Files แล้วก็แล้ว Notepad++ แล้วก็ next แล้วก็ next create shortcut บน desktop create มันนิดนิดนึงเนาะจะได้มี shortcut อยู่บนตัว desktop ของ Windows ครับ ก็จบการติดตั้งของ Notepad++ คุณก็จะมีเขาเรียกว่าโปรแกรม Editor อีกหนึ่งตัวใช้ฟรีนะครับ เสร็จแล้วก็อะไรครับ อาจจะ run เลยก็ได้หรือไม่ run ก็ได้ครับเดี๋ยว run ไว้ก่อนก็ได้ครับผมยังไม่ run แล้วกัน ผม finish ก็จบโปรแกรมนะครับ แล้วก็ผมก็ปิดเว็บไซต์ตัวนี้ คุณก็จะมีอะไรครับ นี่ครับ Notepad เห็นไหมครับ Notepad++ เกิดขึ้น